เอาละครับพี่น้องข้างนาครับผม ช่อง พกคะนาน้ำท่วมครับคะนาน้ำท่วม ผมใส่ไปกลางคะนาเลยพี่น้อง น้องเห็นอะไรไหมครับ เห็นแต่หัวนะครับ นี่ครับคันเบ็ดผมนี่ ผมใส่ไปกลางคะนาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ถอดคันเบ็ดกันครับโอ้นะอู้ไปแล้วแล้วพี่น้อง ใส่ไปเลยครับโอ้ ถอดคันเบ็ดกันครับ ไป ขึ้นมา อู้พี่น้อง ใส่อย่างสวยครับผม แต่ว่า เห็นแต่ละตัวนี่มีไส้เลยครับอยู่จิ้งหรีด แต่ว่า โอ้โหเมื่อกี้ผมใส่เยอะมาแทบทุกคันนะพี่น้อง ดูเบ็ดมาได้ประมาณยี่สิบกว่าคันแล้วนะครับ พี่น้อง ปลาตัวนี้เกือบครึ่งกิโลให้ได้ครับอ้วนตับเลยครับผม สวยครับสวยสวยสวย เก็บครับผมเก็บเก็บเก็บ